สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง วันนี้มีประเด็นคือเก่าครับพี่น้อง ประเด็นยอดเยี่ยมกระเทียมดอง วันนี้ขอพูดคำว่าสุดยอดยอดสุดครับผม ไปฟังกันครับ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าเรื่องหยังครับผม วันนี้มีประเด็นอยู่ว่า วิดีโอยอดเยี่ยมของโลก ป๊าด พี่น้อง ฟังดีๆ วิดีโอยอดเยี่ยมของโลก คืออะไร ลำดับ 24 ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง ป๊าด ปรากฏการณ์ นี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ครั้งแรกนะครับพี่น้อง นี่คือครั้งก่อนคือลำดับที่ 17 ของโลก เนี่ยครั้งที่ 2 แล้วนะครับผม 24 ของโลกพี่น้อง พี่น้องฟังเอาทีล่ะ นี่คืออะไร ผมถึงบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังจะสร้างอะไรให้แก่ประเทศไทย ลองคิดเบิ่ง ใช้คำว่าประเทศไทยเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆ อันนี้บ่ได้ว่าแอบอ้างหรือลองคิดดีๆ ถ้าขึ้นระดับโลก นี่คือตัวแทนประเทศไทย ต่อจากนี้ไปคุณลองคิดดูนะครับ คำว่าหมอลำ อุ๋งอิ๋งสร้างอะไร หมอลำฟีเวอร์นะช่วงนี้ แล้วถามว่า ณ ตอนเนี้ย อุ๋งอิ๋งพาหมอลำฟีเวอร์ หลายท่านหลายช่องพูดมาแล้วว่า อุ๋งอิ๋งใช้คำว่าหมอลำฟีเวอร์ หลายๆ วงได้งานย้อนหยัง หมอลำฟีเวอร์นะครับผม จากคำว่าหมอลำฟีเวอร์เกิดขึ้นอะไรบ้าง อุ๋งอิ๋งเข้ามาหมอลำหลายๆ คณะมีงาน แม่นบ่ครับ เพราะว่าหยัง ทุกคนเริ่มเข้ากลับมาฟังหมอลำ เบิ่งหมอลำ สอง โควิดหายไป สุดยอดบ่พี่น้อง ลองคิดเบิ่งว่าสุดยอดบ่ หลังจากนี้ไม่ใช่หมอลำฟีเวอร์เฉพาะในประเทศไทยนะครับผม คุณลองไปนั่งคิดดีๆ นี่คือนักร้องหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เข้าไปสู่ลำดับโลกเลยนะ แม้กระทั่งของพ่อโจด้วยนะ พี่น้องลองคิดเบิ่งทีละว่าคืออะไร ต่อจากนี้ไปการโปรโมทหมอลำดังในประเทศ ฟีเวอร์แล้วในประเทศ ต่อจากนี้ไปไม่ใช่แค่ประเทศนะครับ ใช้คำว่าทั่วโลกนะ การที่ FC ดู FC ดัน แล้วเพลงน้องขึ้นไป บวกกับช่อง YouTube ทางอเมริกาเปิดแล้ว เปิดคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย อิหยังเกิดขึ้น นี่ไง ทุกอย่างก็จะขึ้นไป วิดีโอยอดเยี่ยมลำดับโลกทางช่อง YouTube พอขึ้นบ่อยๆ บ่อยๆ ต่างประเทศคิดหยังเกิดขึ้น เฮ้ย นี่ใคร นี่ใคร เว้าแล้วขนลุก หมอลำไม่ใช่จะว่าฟีเวอร์เฉพาะในประเทศนะครับ ต่อจากนี้ไปคุณรู้ไหมคืออะไร หมอลำจะฟีเวอร์ไปทั่วโลก แม่นบ่ครับพี่น้อง อันนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงล่ะ ทำไงอ่ะ พี่น้องลองคิดเบิ่งจากวันนั้นถึงวันเนี้ย ที่หมู่เฮาเบิ่งหมอลำ โดนๆ ได้เบิ่งเทื่อหนึ่งมาแหน่ โดนๆ มีนายทุนจ้างมาปิดวิกแหน่ ซุมื้อนี่เกือบทุกวันอ่ะ แต่ละจังหวัดอ่ะ บางจังหวัดมื้อหนึ่งนี่สองคณะสามคณะอยู่ในจังหวัดเดียวกัน พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า หมอลำฟีเวอร์ในประเทศแล้ว อุ๋งอิ๋งกำลังจะทำอะไรให้ฟีเวอร์ อุ๋งอิ๋งกำลังจะทำให้หมอลำฟีเวอร์ไปทั่วโลกเมีย เอ้า เป็นไปได้ไหม ลองคิดดู เป็นไปได้ ทำไมถึงเป็นไม่ได้ล่ะ ก็นี่ไง อุ๋งอิ๋งขึ้นไปอยู่ลำดับวิดีโอยอดเยี่ยม YouTube ของโลกเลยนะ นี่คือไม่ได้จัดลำดับในประเทศไทย ลำดับประเทศไทยคือที่ 1 อยู่แล้ว มาแรงหมวดเพลงและหมวดทั่วไป แต่ประเด็นคือตอนนี้ใช้คำว่าหมวดเพลงที่ว่าวิดีโอยอดเยี่ยมไปทั่วโลกอะ แล้วทำไมคนจะไม่รู้จักอ่ะ ทีเนี้ย ผมกำลังจะว่าบอกพี่น้องฟังว่า ต่อไปเนี้ยหมอลำจะฟีเวอร์ไปทั่วโลก เพราะทุกคนมาประเทศไทยก็จะมาดูหมอลำ เพราะอะไร นี่ไง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ให้แก่วงการหมอลำและประเทศไทย ไปต่างประเทศ ไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ มาประเทศไทยมาเบิ่งหมอลำ นักท่องเที่ยวจะเข้ามาประเทศไทยเพราะอะไร เพราะเข้าไปดูคลิปอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเล่นหมอลำ เป็นงานคอนเสิร์ตขนาดที่ต่างประเทศไม่เคยเห็น ป๊าด วงนั้นวงนี้มีแสงสีเสียง มีเครื่องเสียงดี ดังดี ต่อจากนี้ไปคุณลองคิดดูว่านี่คือหมอลำที่จะสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกนะ บ่แม่นเว้าเล่นเว้าหัว เว้าให้พี่น้องคิดเอาว่า ต่อจากนี้ไปคำว่าหมอลำมันจะไปทั่วโลกแล้ว จะดังไปทั่วโลก ทุกคนมาประเทศไทยมาดูหมอลำอะ เป็นไปได้ไหม ทำไมจะเป็นไม่ได้ ลองดูเถอะพี่น้อง ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งปล่อยเพลงปุ๊บ ขึ้นลำดับโลก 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 ทุกคนเขาจับตามองอยู่แล้ว คือจั่งเฮาเปิดขึ้นมานี่ ลำดับโลก วิดีโอยอดเยี่ยมของ YouTube เฮาก็เห็นนักฮ้องต่างประเทศ ปึ๊บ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  แม่นบ่ล่ะ ถ้าวันหนึ่งบอสโจปล่อยเพลงให้น้องบ่อยๆ ต่างประเทศเปิดเช็ควิดีโอยอดเยี่ยมของ YouTube ทั่วโลก เป็นรูปน้องขึ้นบ่เซา ต่างประเทศก็มองว่า เฮ้ย นี่ใครวะ ถูกต้องไหม เข้าใจว่าคำว่านี่ใครเนี่ย คือมาดูเถอะ ขึ้นมาดูเนี่ย จาก FC ในประเทศไทยมีเยอะอยู่แล้ว ต่อจากนี้ไปคือ FC ต่างประเทศ ยูทูบเบอร์ต่างประเทศก็ทำอยู่ตอนนี้ รีแอคชั่นของน้อง แล้วทีนี้ถามว่าทำไมจะไม่รู้จักนะ การเผยแพร่ ประเทศไทยเผยแพร่ ต่างประเทศเอาไปเผยแพร่ การเปิดการมองเห็นที่อเมริกา มี FC ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า การมองเห็นที่อเมริกาของน้องเปิดแล้ว พี่น้องลองคิดเบิ่ง ขนคิงลุกบ่ บ่แม่นเว้าให้พี่น้องว่า เอ้ย ยกยอไปทั่ว บ่แม่น ถ้าขึ้นมาลำดับโลกแบบนี้ มีปรากฏการณ์ไหนไหม ที่นักร้องหมอลำสามารถเข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้น แล้วไม่ใช่ว่าแค่เพลงเดียวนะ ใช้คำว่าสองเพลงแล้ว พี่น้องลองคิดตามเบิ่งว่า มันจะเกิดขึ้นน่ะ ต่อจากนี้แม่นบ่ครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ถ้ามีชื่อคำว่าอุ๋งอิ๋ง แม่นบ่ล่ะ ไผสิไปฮู้มื้อหนึ่ง อุ๋งอิ๋งสร้างปรากฏการณ์ขนาดนี้ขึ้น ทั่วประเทศรู้จัก มาประเทศไทยเพื่อมาดูหมอลำไหม พี่น้องลองคิดเบิ่ง โอ้ย ผมว่าสุดยอดแล้ว แล้วสิ่งที่ประทับใจต่อจากนี้คือหมู่เฮา FC อ่ะ ดูน้องดันน้องจนดังไปทั่วโลก สิ่งที่จะกลับมาคืออะไรรู้ไหม กลับมาคือต่างประเทศมาเที่ยว รายได้เข้าประเทศ แม่นบ่ครับพี่น้อง น้องดัง น้องดัง สิ่งที่เกิดขึ้นน้องทุกคนเห็นอยู่แล้ว นางฟ้าใจบุญ การช่วยเหลือคนยากไร้ ช่วยเหลือคนที่ไม่มี น้องเต็มที่ คือนี่ไงครับ มันจะไหล ระบบมันจะไหลไปเอง แม้กระทั่งเอาคลิปล่าสุด น้อง โอ้ย บ่อยากใช้คำว่าขอทานพี่น้อง น้องเห็นคนแก่นั่ง ขอทานละ เอ้า เว้าตรงๆ ซะ น้องหยิบให้ สุดยอดวะ นี่คือเด็กที่ไม่เคยมองว่าใครเป็นอะไรยังไง น้องเห็นว่า นี่คือต้องให้ก็คือให้ พี่น้องหลายคนก็มองว่า เออ ผู้นั้นผู้นี้ยังบ่ได้ไปซอย ผู้ยากไร้ ผู้นั้นผู้นี้ยังไปซอย ผมพูดจากตรงนี้นะ จากใจเลยว่า ดวงสัมพันธ์ บุญสัมพันธ์ ฮอดเวลาน้องสิเข้าไปเอง คนที่บุญสัมพันธ์ ดวงสัมพันธ์กับน้อง ถึงเวลาน้องสิไปทำบุญเอง บ่เห็นว่าแต่ยาย น้องไปแก้บนอยู่ศาลแม่ฮันนี่ เห็นยายเต้น น้องเห็น น้องก็จำได้ น้องก็ประกาศตามหา น้องก็ไปซอย เด็กน้อยอยากได้ตุ๊กตา น้องก็ไปให้ บ้านกับศรีสะเกษสร้างบ้าน น้องก็ไปสร้าง ถึงเวลาทุกอย่าง ถึงเวลาจัดสรร น้องจะไปทำเอง พี่น้องเชื่อบ่ว่าการทำบุญอะ เริ่มแรกต้องดวงสัมพันธ์ บุญสัมพันธ์ก่อนนะ บ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดซอยผู้นั้นผู้นี้ วันเนี้ยทุกคนเห็นอยู่แล้วว่า เด็กคนเนี้ยเคยเจอสิ่งแบบนี้มา ได้เรียนรู้ความยากลำบากมา น้องมองเห็นอยู่แล้ว สบายใจ พี่น้อง FC เฮาทุกคนทุกท่าน ที่เขามาเบิ่งก็รู้อยู่แล้วว่า แม้กระทั่งเอา ว่าง่ายๆ การทำบุญทุกครั้งคุณต้องปีติ ถูกต้องไหม ปีติดีใจน่ะคือบุญแล้ว เหมือนเราให้น้องเนี่ย 10 บาท 20 บาทนี่ ปีติบ่ ปีติ มื้อหนึ่งพี่น้องเห็นว่าน้องหยิบเงินตัวนั้น ไปซอยคนยากไร้ ไปสร้างบ้าน ซอยเหลือคนยากไร้ เจ้าปีติอีกบ่ เอา ปีติยิ่งกว่าเดิมอีก นี่ศิลปิน ที่เราให้ยังปีติแล้ว เอ้า นี่ไง น้องไปซอยอีกแฮ่งปีติ เขาถึงบอกว่า คนเราอ่ะไม่ได้มีเงินเยอะ การที่จะไปสร้างบ้านสร้างไปซอยมันเป็นไปได้ นี่ไง ดวงสัมพันธ์บุญสัมพันธ์ FC ทุกท่านเขามาพ้อกันไง คนละ 10 บาท 5 บาท เป็นเงินก้อนใหญ่ สามารถไปช่วยคนยากไร้ได้ แต่คันให้เฮาย่างถือเงิน 10 บาทไปซอย เฮ็ดบ่ได้ นี่ครับ ดวงสัมพันธ์บุญสัมพันธ์กัน พี่น้อง FC เขามาพ้อกันนี่ล่ะ ดวงกันบุญสัมพันธ์กัน คันดวงบ่สัมพันธ์บุญบ่สัมพันธ์กัน เบิ่งแล้วเจ้าก็บ่มักดอก แม่นบ่ล่ะครับ แต่ถ้ามันดวงบุญมันหนุนกันน่ะ มันถึงเวลามาพ้อกันมันก็ฮัก แม่นบ่ล่ะครับ นี่ไงทุกคนถึงรักน้องไง ต่อไปอนาคต ถ้าดังระดับโลก น้องมีตังค์อ่ะ คอยดูน้องก็ต้องไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้อยู่แล้ว น้องบ่เคยมองข้าม น้องเข้าใจเห็นอกเห็นใจทุกคนที่ทุกข์ยาก เพราะน้องเคยผ่านมาจากเด็กคนเนี้ย เคยอยู่จุดๆนี้ มื้อหน้ามื้อหลังน้องก็เฮ็ด ภาพประทับใจเมื่อคืนที่ผมนั่งดู น้องก็ไปซอยผู้เฒ่าผู้แก่นั่งขอทาน น้องก็ให้ เป็นเด็กที่บ่ได้ว่าเลือกนะ น้องเหมือนคล้ายๆว่ามองเห็นว่าคนเนี้ยต้องช่วยแล้ว ต้องเดินเข้าไปช่วยแล้ว นี่แหละบุญสัมพันธ์ดวงสัมพันธ์ คนเฮา ฮอดเวลาเดี๋ยวน้องก็ไปซอยเอง คนเฮาบ่ได้ฮู้จัก ไปพ้อทางติ๊กต็อกน้องก็ไปซอยได้ แม่นบ่ล่ะครับ นี่แหละเหตุและผลเขาว่า บางครั้งอ่ะไม่จำเป็นต้องไปนำเสนอตัวตนให้ไปช่วย แต่ถึงเวลาเขาจะเห็นเอง จัดสรร เวลาจะจัดสรรเอง แล้วน้องสิไปซอยเอง แม่นบ่ครับพี่น้อง เตรียมตัวให้พร้อม ต่อไปนี้ผมว่าอนาคตถ้าเป็นไปได้ ยังไงหมอลำก็ไประดับโลก นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทย เงินเข้าประเทศไทย เพราะหมอลำ เพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอน ถ้าเพลงยังเข้าไปติดชาร์ตแบบนี้ตลอดนะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนต่างประเทศเริ่มสงสัยแล้ว แล้วก็เริ่มไปเบิ่งน้องว่าเด็กคนนี้คือใคร พอเบิ่งแล้วแบ็คกราวด์คือหยัง เวทีหมอลำไง พอเห็นเวทีหมอลำ โอ้ นี่มันสนุกมากเลย มันน่าเที่ยว หลายๆ ประเทศเข้ามาแล้วติดใจ ฝรั่งเข้ามาแน่ ที่เพิ่นมีแฟนเป็นฝรั่ง แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นอยู่นั่นเข้ามาเริ่มมักแล้ว ต่อจากนี้ไปอ่ะ หมอลำไม่ใช่จะดังแค่ในประเทศนะ ต่างประเทศก็ต้องดัง นี่แหละเขาบอกว่าอุ๋งอิ๋งพาหมอลำฟื้นฟู หลายๆ ท่านบอกว่าฟีเวอร์กลับมาแล้ว ต่อไปนี้ไม่ใช่ฟีเวอร์แต่ในประเทศ ต่อไปฟีเวอร์ถึงต่างประเทศแน่นอน ถ้าพี่น้องฟังแล้วมักสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าว่าดีและถูกต้อง ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเด้อ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผม